เฮ้แต่งตัวสวยๆออกจากบ้านไปเที่ยวงานถุงใยเกษตรแฟร์ไปหาอะไรแพงๆกินเลสักสิบบาทที
สิบบาทงานใหญ่ไข่ไข่อะนวด
เอ้ามึงไม่รู้
บ้า
ของสิบบาทเอ้ยมึงอย่าเที่ยง
มึงบ้าไปเร็ว เล่นเขียนไหมคะ
ของสิบบาทนี่แต่มีคุณภาพ
เค้ก เค้กสิบบาทเออ
พี เอฟ Bakery Cake นี่จำได้ไหม
เลโก้เที่ยวค่ายใจถุงทาลาด
ไม่ใช่ เซ็นทรัล
เซนทันเหรอ
ที่ถุงตลาดอันลิง
อ๋อจำได้เลยฉันเคยไปเซนทันเด็กนักเรียนรุมซื้อก็เต็มหมดเลยวันนั้นเนี่ยนวด
มันค่ายดีเอาไม่ทันตังมดตังมดตังมด
มีกี่หน้าได้แล้ว
มีสี่สิบว่านะ
โอ้ยยา
เออแต่ไม่เหมือนมาดามเดียนะคะมีหน้าเดียวหน้าดานค่ะ
ใส่คะ
หวัดดีค่ะ
หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ นี่แม่โจม
แม่จอมอีกแล้วงาน
อ๋อ ค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
นี้
แม่โจมยังอยู่น่ารักเหมือนเดิมนะคะ
อยู่น่ารักวันนี้มีผู้ช่วยด้วย
จับมือหน่อยสิคะ
วันนี้มีผู้ช่วยด้วยนะคะเป็นคุณหลานของ
อ๋
โอ
เรา
อนี่เขาบอกว่าถ้ากินข้าว
้
ต้องกินหวาน
ถ้าไม่กินล่ะคะ
ไพร่สิคะ
อ๋อกินกินข้าวไม่กินว่านสั้นดัน
อ่า
ดัดปลายเออ
ปลาย คือเราไม่รู้ว่ามันจะเหมือนตอนที่กินที่เซ็นทรัลหรือเปล่าอะค่ะ
ต้องชิมค่ะ
มันเกรดเดียวกันใช่ไหมคะ
ต้องชิมค่ะ
บางทีอะคือ กินบางที่อะข้างในเป็นโพรง
จริงเหรอ
แล้วก็ชิมช้อนนี่
ไม่เหลือก็เลยค่ะเหลือก็
เค้กเราไม่โพงค่ะ แต่แม่ค้าโพงค่ะ
อ๋อ อ๋อแม่
หน้าอะไรคะ
โอนตินจ้ะตัวใหม่
โอตินตัวใหม่โอ้ยฉันเนี่ยเอ้จับดีจับได้ตัวไม่หลาวนวด
ตัวใหม่
ไม่ใช่เปิดปันนั้น
ไปกันจะดี
นี่ของสิบบาทอะไรทำมันล็อกเซเบาหรอก โอ้
ว่ายเปิดได้นะ
ฮะ
ได้เร็ว
นี่โอ้
ได้ค่ะ
นี่
เห็นมายั่วตั้งแต่ปากซอยจนถึงตายซอยเลยนะ อืม
ฟินมาก
มาดามเออนะตกลงมีจริงเห็นไหม
มีจริงหนูว่าไม่มีหนูสิบบาทไข่ค่าที่ไหนอะนวด
เอองานเยอะแต่ว่าโค้งราคาสิบบาท
เออ ค่ะ
นี่เขาค่ายตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมกราจนถึงวันที่สี่กุมภา
ค่ายสิบวันเลย
นะที่มอทรที่วิชัยถุงถุงใหญ่นี่ต้องมาให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
มาถ่ายรูปสวยๆแล้วก็มากินเค้กสิบบาทนี่ไม่ว่าจะเป็นหน้าช็อกโกแลตวิปปิ้งครีมหน้าเยม
ฝ้อยทงฝ้อยทองมีหมดเลย
เออมีเพน
ค่ะ
โนนาแบบคิกคุคิกคุหน้าของเด็กๆนี่กามีนะเยลลี่ แยม
รถส้ม
รสส้มมือ
รถอาโอนตรงโอนตินมีหมดเลย
โอริโอกามีนะไมโลโอวันติน
เออ ซารายซารงซารายมีหมด
โอ้
อืม
อันซาได้ว่าใครน้ำมัน
<laughs> ซารายก็
สาเคี้ยว <laughs> เอออย่าลืมอย่าลืม
อ๋อจ่าเคี้ยว
พี เอฟ Cake Bakery เออสิบบาท
ค่ะ ไข่ชอดเหรอ ก็คอยฟัง
ก็ <laughs> ไปไป